นี่ครับใบมะกรูดครับ เด็ดมันขึ้นมาเลยครับ เราไม่ได้เอามาประดับบางคนบอกไม่เห็นกินเลยเอามาไหม นะครับ สมุนไพรอย่างดี เป็นคู่ทุเรียนไปเลยครับทุกคน หอมอร่อย นะครับ ใบมะกรูดเนี่ยเขาจะมีความสดชื่นอยู่แล้วครับ เอาไปไว้ในรถก็ได้นะครับ เวลาเราเปิดแอร์ครับ ดับกลิ่นอะไรได้ดีมากครับ นี่เงาะวัด หรือเงาะโรงเรียนเราไม่รู้ครับ ร่อนดีอยู่ น่าจะโรงเรียน นะครับใบมะกรูดผมกินให้ดูแล้วนะครับ ว่าเอามาทำไม บางคนบอกว่า เอามาประดับ กินได้ครับสมุนไพรครับอย่างดีครับ นะ ผมอยู่มาไม่มี 2-3 เข็มนะครับกินพวกสมุนไพรครับ แล้วทุกวันก็ไม่มี 2-3 เข็มนะครับ นะครับ ตั้งแต่รัฐบาลเก่านะครับ ไม่เคยฉีดกับเขาครับ ก็ไม่เห็นตายครับ รอดมาทุกวันครับไอ้พวกฉีดก็ตายไปแล้วครับ โปร่งใสจัดให้ดูแล้วนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปครับ